อ่ะวันนี้นะครับเราจะมา คุยกันพูดกันถึงเรื่องละครสร้างสรรค์ ถ้าอยู่ในหนังสือจะอยู่ในหน้าที่แปดสิบสอง แปดสิบสามนะครับ อ่านักเรียนเปิดหนังสือไปด้วยเลยนะครับ ละครสร้างสรรค์ เป็นยังไง ละครสร้างสรรค์ก็เป็นละครที่ไม่มีรูปแบบการแสดง ไม่จำเป็นต้องมีเวทีแสดง หรือ ไม่ต้องมีผู้ชมเลยก็ได้ อ่า แล้วก็จะมีการ ถ่ายทำและตัดต่อคลิป มาเป็นเรื่องราวให้เราได้ดูได้ชมในช่อง YouTube บ้างในช่องทีวีบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ละครสร้างสรรค์นะ โดยส่วนใหญ่แล้วละครลักษณะละครสร้างสรรค์ที่ถ้าเขาตั้งชื่อว่าละครสร้างสรรค์เนี่ยเขาจะทำ เขาจะทำละคร ขึ้นมาเพื่อประกอบการศึกษาในห้องเรียน หรือ เป็นคติเตือนใจ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็มีหลายช่องที่เขาทำละครแบบเนี้ยเกี่ยวกับ การทำความดีการทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ ในช่องทีวีก็มีให้พวกเราได้ดูเสาร์อาทิตย์ก็มีให้ดูนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าเป็นลักษณะของการใช้ในระบบการศึกษาหมายถึงใช้ในโรงเรียนเนี่ยนะครับหรือสร้างละครเพื่อประกอบการศึกษาในห้องเรียน นะครับเพื่อพัฒนาความสามารถของนักเรียน ในลักษณะเนี้ย สิ่งที่นักเรียนจะได้รับก็คือ ความเชื่อมั่น นะครับ ความเชื่อมั่น ในตนเอง และได้ฝึกการแสดงออก ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น นะครับ อ่า อันนี้คือข้อดีของละครสร้างสรรค์นะครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วละครสร้างสรรค์แสดงว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับอ่าต่อไป ประเภทของละครสร้างสรรค์มีทั้งหมดสี่ประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งละครใบ้ ละครใบ้ก็เป็นการแสดงละครที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องใช้คำพูดใดๆเลย ใช้เฉพาะท่าทางหรือการกระทำแทนคำพูดเท่านั้น นะครับ ทีนี้ผู้แสดงเนี่ยจะต้องใช้ทักษะการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างชำนาญนะครับฝึกการใช้สมาธิควบคุมการใช้ร่างกายด้วยนะครับ การใช้ความคิดโดยโดยอาจใช้ดนตรีมาประกอบ แต่ยังไม่มีบทพูดอย่างเงี้ยการสร้าง สถานการณ์สร้างอารมณ์ ในละครอย่างเงี้ยสร้างเหตุการณ์ในละครเนี่ย อาจจะใช้ดนเสียงดนตรีมาช่วยกระตุ้นอารมณ์ผู้ฟังผู้ชมได้ แต่ว่าจะไม่มี การพูดของตัวละครนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวละครเขาแสดงออกยังไงเขาจะแสดงออกทางท่าทางและสีหน้าให้สอดคล้องกับ อารมณ์ของบท อืมนะครับเพราะนักแสดงละครใบ้ก็จะต้องฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก เพราะว่าการนำเสนอ ผู้อื่นผู้ฟังผู้ชมด้วยกิริยาท่าทางก็จะเป็นสิ่งเรื่องที่ยากมากกว่าการพูดอยู่แล้วนะครับอ่า ต่อไป ประเภทที่สองละครหุ่นละครหุ่นก็เป็นการใช้หุ่น แสดงเป็นตัวละครต่างๆอ่า โดยมีคนเชิดหุ่นตามบทบาทและชนิดของหุ่น นะครับหุ่นก็มีหลายแบบ เช่น หุ่นนิ้วมือหุ่นถุงมือ หุ่นถุงกระดาษหุ่นมือหุ่นชัก พวกนี้นะครับ หุ่นที่โด่งดังละครหุ่นที่โด่งดังในประเทศไทยก็จะมีของ โรงละครโจหลุยส์นะครับ ที่เขาแสดง เน้นการแสดงแบบไทยก็คือตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาตัวหุ่นที่เขาสร้างขึ้นมาเขาสร้าง แบบอย่างจากตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์หรือการแสดงโขนของประเทศไทยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผู้เชิดผู้เชิดหุ่นจะต้องฝึกโขนด้วยสมมุติเชิดตัวหนุมานอย่างเงี้ยก็ต้องฝึก ฝึกเป็นตัวหนุมานด้วย คนเชิดแขนเชิดหัวเชิดมือ แขนกับมือ เชิดเข่าเชิดเท้าอย่างเงี้ยนะครับ เชิดลำตัว ต้องใช้หลายคนในการเชิดไม่ใช่เชิดคนเดียวนะครับ อ่าทีนี้ หุ่นละครต่างๆเนี่ยก็จะเขาจะมีการสร้าง สร้างขึ้นมาเพื่อ ใช้เฉพาะเรื่อง ในสังเกตนะครับหุ่นตัวละครตัวเนี้ยอย่างเช่นเรื่องรามเกียรติ์เขาก็ต้องสร้างตัวละครเฉพาะรามเกียรติ์ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้คนเชิด อืมแสดงรูปแบบคล้ายๆกับการแสดงโขนเลยแต่เพียงเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากคนจริงๆกลายเป็นหุ่นแค่นั้นเองนะครับ ต่อไป สามละครปริศนา ละครปริศนาก็คือละครที่ มีการแสดงและ มีการทาย คำตอบอ่า โดยเขาจะนิยมนำคำสุภาษิตคำพังเพยต่างๆมาทำเป็นเรื่องราวและเป็นตัวละคร นะครับ เพื่อสรุปความหมายแล้วก็ ตอนสุดท้ายก็มีการตอบคำถามว่าที่แสดงไปนั้น คืออะไรหมายถึงอะไรเป็นสุภาษิตคำพังเพยอะไร นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายกกับฝ่ายขอ อืม ก็ ตกลงกันว่าฝ่ายไหนจะแสดงก่อน สมมุติฝ่ายกแสดงก่อนก็เมื่อแสดงจบแล้วฝ่ายขอก็เป็นคนตอบคำถามอ้าว ว่า มันคืออะไร ตอบเสร็จก็สลับกันอาจจะผิดอาจจะถูกแล้วแต่ก็สลับกันทีนี้ก็ฝ่ายขอไปแสดงฝ่ายกอก็เป็นผู้ชม แบบนี้อันนี้เป็นละครสร้างสรรค์ที่สามารถทำได้ในห้องเรียนของเรานะครับละครอันนี้นะ ต่อไปอันที่สี่ การแสดงบทบาทสมมุติการแสดงบทบาทสมมุติก็ต้อง ผู้แสดงเนี่ยก็ต้องพยายามแสดงบทบาทให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ สภาพการตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในเรื่องราว นะครับ ตามที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้แสดงตัวละครนั้นๆ นะครับ บทบาทสมมุติก็แบ่งได้หลายประเภทเช่น การแสดงที่มีการเตรียมบทมาแล้วเตรียมบทมาแล้วก็คือมีการออกแบบโครงสร้างเรื่องราวให้ชัดเจนมีบทมาให้มีตัวละครมาอ่าตัวละครนี้เอาบทนี้ไปตัวละครอ่าตัวละครนี้ต้องบทบทนี้ต้องพูดงี้ อันนี้พูดงี้งี้ปุ๊บต่างคนต่างซักซ้อมแล้วเอามารวมกันแล้วก็แสดง แบบนี้นะครับ อันที่สองการแสดงบทบาทโดยฉับพลัน บทบาทโดยฉับพลันก็คือไม่ต้องมีการเตรียมบท อืม ด้นสดแสดงตอนนั้นเลยแบบนี้ รู้แค่โครงเรื่องเรื่องราวแบบนี้อันนี้เรื่องนี้นะ อืมแล้วก็สมมุติตัวละครให้แล้วก็คิดคำพูดบทพูดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องมีบทมาไว้ก่อนนะครับ สุดท้ายการแสดงบทบาทจากสถานการณ์ที่กำหนดขึ้นสถานการณ์ที่กำหนดขึ้นก็ มีหลายรูปแบบหลายสถานการณ์แล้วแต่ผู้ผู้จัดจะกำหนดสถานการณ์อย่างไร นะ ว่าให้เกิดขึ้นอย่างไรนั่นเองครับ นะ อันนี้คือ ละครสร้างสรรค์ ทำความเข้าใจง่ายๆไม่มีอะไรยากเลยนะครับ จริงๆก็เหมือนกับที่พวกเราเคยทำนั่นแหละในการที่พวกเราอะไร มีกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีใช่ไหมแล้วมีการแสดงละครนั่นแหละครับคือละครสร้างสรรค์ อ่า เพราะพวกเราไม่ได้เตรียมการมาก่อนก็คือพวกเรามีการบางบางบางกลุ่มบางหมู่ก็มีการคิดขึ้นมาตอนนั้นแล้วก็แสดงตอนนั้น อ่าหรือบางหมู่ก็อาจจะมีการเตรียมบทบาทไว้ก่อนแล้วอย่างเงี้ยก็ให้พูดกันอ่าก็มีคน ผู้มีก็มีผู้กำกับหนึ่งคน ที่จะออกแบบหรือพาทำ อ่าตัวละครนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แนะนำเพื่อนให้ทำตาม เรื่องราวที่กำหนดไว้นะครับอืม ก็เสียดายว่าพวกเราไม่ได้เปิดเทอมเนาะถ้าได้เปิดเทอมสนุกเลย พอเรียนถึงเรื่องนี้ก็จะมีการแสดงละครแน่นอน นะครับ อืมแต่ตอนนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้เทอมสองค่อยว่ากันถ้าได้เปิดเทอมนะครับ เอาวันนี้ครูโตก็มี เรื่องมาเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้นะครับ อ่า จบแล้ววันนี้เนาะ